ไปต่อที่เลเวลสองเลยแล้วกัน อะไรเนี่ย Dangerous Crossing ไหนดูซิ ยังไงเอ่ย เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย ที่เดิมแต่เป็นตอนกลางคืนเหรอ น้องมันว่ายไปทางไหนเนี่ย ชิลดีเนาะ ไม่มีอะไรเลยตอนนี้ เอ๊ะ อย่าบอกนะ ไป อืม เป็นปิรันย่าจริงป่ะเนี่ย มันมีอะไรอ่ะ หรือเพื่อทำให้หินพังเหรอ หรือเป็นแค่รูเฉยๆบาบินเก็บไว้ท้ายสิดา สวัสดีครับคุณซุปเปอร์ดูบี้ <laughs> เก็บไว้อันท้ายก็ได้ ตามที่บอก เอ๊ะ ไอ ยังไง อ๋อ โดนดูด โอเค อืม ง่ายๆ ใครๆก็ชิล เดี๋ยวรอดูเลยฮะ ถ้าวันนี้ไม่ทรมานกับปิรันย่าเกินไปก็ได้เห็นแน่นอน ไป เดี๋ยวนะ ติดอะไรวะ อ๋อ เออ นี่เรียบร้อย checkpoint อยู่ไหนเนี่ย อย่างไกลเลยฮะ อะ ติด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  ปึ๊บ หืม โดดข้ามเหรอ มีรู ไม่มีรูอะอ๋อกัดได้ปะ โอ้ เราสามารถมุดไปเลยได้ไหม เออ นี่ โอเค เราต้องแงะออกด้วย อืม โอเค ไปได้แล้วเนาะ เรียบร้อย checkpoint มีนกด้วย ไปไงวะ เอ๊ะ ไม่มีทางบอกด้วย ถูกไหมเนี่ย เฮ้ย เงียบ เห็น checkpoint แล้ว โอเค รอด ไปไหนวะ หืม แล้วเราต้องไปทางไหนอะ นกอีกแล้วเหรอ เอ๊ะ แปลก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  โอเค เราต้องโดดลงก่อนใช่ไหม เอ่อ หาจังหวะดีๆ ซึ่งมันคือตรงไหน เอ๊ะ อะ โอ้ไกลไป ไกลไป ไกลไป งั้นเราลงก่อนชนหินนะ ยังไงดี ตรงนี้เลยอ่ะ อือ โอ้โห ก็ไกลอยู่ดี เดี๋ยวนะ อย่าบอกว่า งับได้ด้วย อุดท่อเหรอ อุดท่อ แล้วอุดท่อไหนอะ ไป เดี๋ยวติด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  ไปลงออกออกไม่ได้ออกไม่ได้ โอเคออกได้แล้ว งั้นมันต้องมีอะไรอีกสักอันนี่ไง งับ ปิดได้ไหมนะ ปิดได้ไหม อืม อืม อึช อ่ะลงอ่ะ เอ๊ะ อืม เอ่มเราต้อง เราน่าจะต้องเอาแบบขยะไปอุดท่อเหรอ ใช่ไหม งับ เออ กดอุดมัน ไม่ช่วยไม่ช่วยอะไรเลยเดี๋ยว อืม งง โอ้ยโดนดูดโดนดูดโดนดูด อะ ผมโดนจิ้ม เอ้ย ไม่ โอ้ย เอ๊ะน่าจะได้แล้วเนาะ โอเค เรียบร้อย checkpoint ยังไงอะ เนี่ย ฮึบ อืม ยังไง แล้วไงต่อ น้ำท่วมแล้ว โอเค ต้องมาเพิ่มน้ำ เพิ่มอีก โอเค ตรงนี้เลย มา เออ ไป ยังไงไป ต้องหมุนทางนี้ เท่ากับว่าเขาต้องกัดข้างบน แต่โอ้โห ตรงนี้มันขวางอ่ะ อื้อ ได้ไหม เออ เออ โอเค อะไรเนี่ย นี่เหรอ เออโอ้โห ทรมานทรกรรมดี แต่เหมือนจะง่าย ง่ายแล้วนะ เออ แล้วโผล่มาที่ไหนก็ไม่รู้นี่ ยังมีอีกเหรอ เอาฝั่งนี้ด้วยปะ ฝั่งนี้ก็น่าจะมี นี่ไง เป็นฐานทัพ สัก สักอย่างหรือเปล่า แล้วเราก็โดน เป็นฐานทัพที่โดนปลาเพียงหนึ่งตัว โดน แบบว่า ทำลายระบบเละเทะหมดเลย ตอนนี้ เอ๊ะ เหมือนจะเป็นทางนี้หรือเปล่า แต่เราหาทางเปิดไม่ได้ เรางับอะไรได้บ้าง ปึ๊บ ไป อืมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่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  ไม่เอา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 เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย โอ้เกือบเกือบเกือบ หรือว่า เราสามารถ มันเสี่ยงไปไหมวะ ไอ้ไอ้ โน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  ไม่ไม่นะไม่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  เออ
One eternity later.
นั่นแหละมันมันต้องเป็น อะไรสักอย่างเพื่อเปิดอันนี้อ่ะ เป้าหมายของเราคือมาที่ ตะเกียงอันนี้ฮะ แล้วตอนนี้เราเปิดมันไม่ได้ ยังไงอ่ะ หรือว่าเราต้องลดระดับน้ำมันสูงไปวะ มีโอกาสนะเนี่ย ลอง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  ลองลดระดับน้ำดู เออ ไหน กลับไปใหม่ ระดับน้ำลดไหมเนี่ย อืม เหมือนว่าทุ่นมันลอยตามน้ำ ใช่ปะ เฮ้ย ใช่แหละแต่เดี๋ยวนะ มันต่ำไปไหมฮะ เราโดดไปเราจะตาย มันต่ำไปปะ งั้นเราลองไปเปิด ถ้าเราเปิดแต่มันช่วยไหม มันมีอีกอันหนึ่งขึ้น ลองเปิดลองเปิดกลับลองเปิดกลับ น้ำมันขึ้น อืม ไหนไปดูซิ สูงไป ใช่ไหมสูงไป ลองฝั่งนี้อ่ะ อ่าหลังจากงงมานานเราผมว่าเราก็เห็นเราเราน่าจะเห็นภาพแล้วตอนนี้น่าจะเห็นภาพแล้วว่าเราจะผ่านยังไง ไหน นี่วะ เออให้มันมีน้ำหน่อย กลัวเข้าไปแล้วมันไม่มีน้ำขึ้นมาแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นท่อดูดเปลี่ยนฉากที่จบเลยนะ ไอ เออ โอเคคิดถูกแล้ว เมื่อกี้ถ้าโดดไปโอ game over แกเลย เย้ ใช้สมอง ใช้สมองสุดๆ เอ๊ะ โผล่ไปตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ ไปไงอะ ไปไงอะ โอ้ ต้องโดดลงบ่อนะ หลุมถนน เออ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมุมกล้องมุมกล้อง โอ้โหไม่มี checkpoint ให้หน่อยเหรอระหว่างทางเนี่ย เออเกือบเกือบเกือบ เออ โอเค ฮะ ไปทางไหนอะ ทางนี้เอา checkpoint ก่อน checkpoint checkpoint เออโอเค ไอ ปิรันย่าปิรันย่านี่แบบ เสี่ยงแบบเสี่ยงสุดอะไรสุดเลยนะตอนนี้ เราไปทางไหนทางนู้นโอเค รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอร้องนะปิรันย่าคง เออ ไปทางโน้นเนาะ โอ้โห นิดนึงปิรันย่า <laughs> ไม่ถึง เอาไหม ลงน้ำลงน้ำเออ โอเค ปลาสู้ชีวิตเหลือเกินนะ นิดนึงเออ เอ้ยไม่ถึงแน่เลย ถึงปะเนี่ยถึงปะเนี่ยเออโอ้เกือบ โอ้ โอเค ไปไหนต่อ ทางนี้เหรอ อ่า เอ่ม อะไรเนี่ย ไปทางไหนเนี่ย อะ รูนู้นไม่น่าถึงนะ ลองกลับสำรวจกัน เอ๊ะ อันนี้ก็ห่างไปอีก เอ๊ะ โอเคเลย ขนมปัง เอ้ย checkpoint แล้ว checkpoint ยังไงต่ออะ โดดไปนู่นเหรอ นิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง โอเค อ้าวมันก็มีเส้นมานี่นี่ว่ะ เอิม งั้นแสดงว่ามันไม่ใช่เหรอ งั้นแสดงว่ามันไม่ใช่นะสิ งั้นก็ต้องไปทางนั้น โอเค ลงน้ำเออ อีกนิดนึง โอเค เอ่อทางนู้นเนาะ เฮ้ย นานี้
Greg, isn't it? Greg Fisher?
เอ๊ะ
Been in a car accident. We'll get you to Barnardshire General as soon as possible. Uh,
ฮะ
hey,
ฮะ
there's a fish here. Someone fill up a transplant box with water for it. Don't let me forget.
ฮะ ผ่านเหรอ เดี๋ยวดิ แล้วโดดมาโดนรถชนอะนะแล้วผ่าน คืออะไรอ่ะ เอ๋